อะไรจะเกิดขึ้นเมื่ออาหารไทยผสมผสานกับอาหารเม็กซิกัน ไม่ว่าจะเป็นผัดซีอิ๊ว ลาบไก่ ต้มข่า หรือว่าผัดไทย ชาวอินโดนีเซียวิเคราะห์ทำไมในสหรัฐอเมริกาถึงมีร้านอาหารไทยเป็นจำนวนมาก เรื่องราวนี้จะเป็นอย่างไร และพวกเขาจะมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ติดตามได้ทาง Up Comment ได้เลยครับ เป็นเรื่องราวจากช่อง YouTube ทางด้านอาหารชื่อดังอีกช่องหนึ่งนะครับ โดยช่องนี้มีชื่อว่า Good Mythical Morning โดย 2 พิธีกรคุณเรชและคุณจอร์ดได้มีการนำเสนอเรื่องราวการผสมผสานระหว่างอาหารไทยแล้วก็อาหารเม็กซิกัน ซึ่งทั้งอาหารไทยและอาหารเม็กซิกันก็เป็นสิ่งที่พวกเขาทั้งคู่โปรดปราน เมนูดังกล่าวได้แก่ al pastor ผัดซีอิ๊ว โพโซเล่ต้มข่า ผัดไทย sopes horchata sticky rice แล้วก็ Thai iced tea flan ซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็ยืนยันได้เป็นอย่างดีนะครับว่าอาหารไทยในสหรัฐอเมริกาได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก ซึ่งที่ผ่านมาทางเว็บไซต์ CNN Travel ได้เคยมีการจัดอันดับ 10 ประเทศที่มีวัฒนธรรมทางด้านอาหารดีที่สุด ซึ่งอาหารไทยของเราก็ติดอันดับ 1 ใน 10 ของโลกด้วยนะครับ โดยทาง CNN Travel ได้จัดให้อาหารอิตาลีเป็นอันดับที่ 1 อันดับที่ 2 ได้แก่อาหารจีน อันดับที่ 3 ได้แก่อาหารฝรั่งเศส อันดับที่ 4 ได้แก่อาหารสเปน อันดับที่ 5 ครับ ได้แก่อาหารญี่ปุ่น อันดับที่ 6 ได้แก่อาหารอินเดีย อันดับที่ 7 ได้แก่อาหารกรีซ อันดับที่ 8 ครับ อาหารไทยของเรานั่นเอง อันดับที่ 9 ได้แก่อาหารเม็กซิโก และอันดับที่ 10 อาหารของสหรัฐอเมริกา ซึ่งสำหรับวิดีโอดังกล่าวนะครับ เพื่อนๆสามารถตามเข้าไปดูกันได้ ตามลิงก์ที่ผมจะวางไว้ในช่องคำอธิบายอีกเช่นเคย โอเคครับ ทีนี้เราลองมาฟังความคิดเห็นของชาวต่างชาติกันดูว่า พวกเขามีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง เรามาเริ่มต้นกันที่ท่านแรกครับ ท่านนี้เขาบอกว่า ทุกอย่างมาดูน่าอร่อยไปหมด คุณต้องทำเป็นหนังสือคู่มือแล้ว ความคิดเห็นต่อไป อาหารเม็กซิกันและอาหารไทยมีทั้งพริก ผักชีและมะนาว ดังนั้นรสชาติต่างๆ มันทับซ้อนกันเล็กน้อยทำให้การผสมผสานนี้มัน work ความคิดเห็นต่อไปครับ ฉันต้องการกินชาไทยเย็นๆสักถ้วย อย่าลืมเอามาโชว์ในรายการของพวกคุณด้วยนะ ความคิดเห็นต่อไป ในฐานะที่เป็นคนไทยเม็กซิกัน ผมคิดว่านี่คือวิดีโอที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อผมเลย ความคิดเห็นต่อไปครับ ผัดไทยน่าจะดีกว่านี้นะ ถ้ามันไม่มีเส้นก๋วยเตี๋ยวอยู่ทางด้านบน ส่วนข้าวเหนียวฮอชาตานั้นดูโอเค สมเหตุสมผลมาก เพราะว่าฮอชาตาทำมาจากข้าว ความคิดเห็นต่อไปครับ โอ้พระเจ้านี่มันน่าทึ่งจริงๆผมเป็นลูกครึ่งไทยเม็กซิกันเรื่องนี้มันน่าติดตามมาก ความคิดเห็นต่อไป ฉันรอมาเป็นเวลา 20 ปีแล้วที่ฉันจะได้เห็นใครสักคนผสมอาหารเม็กซิกันและอาหารไทยเข้าด้วยกัน สิ่งเหล่านี้มันชัดเจนมากจริงๆความคิดเห็นต่อไปท่านนี้เขียนสั้นๆไว้นะครับว่า อาหารในวิดีโอนี้มันช่างสวยงามมาก ความคิดเห็นต่อไปท่านนี้เป็นคนไทยนะครับเขาบอกว่า ฉันเป็นคนไทยฉันชอบทั้งอาหารไทยและอาหารเม็กซิกันและอยากให้มีอาหารพวกนี้ในประเทศไทยจริงๆความคิดเห็นต่อไปครับ ของหวานทั้งสองชนิดมันดูดีจริงๆเลือกไม่ถูกเลยว่าจะกินอันไหนดี ซึ่งของหวาน2อันนี้นะครับก็ได้แก่ horchata sticky rice ซึ่งประยุกต์มาจากข้าวเหนียวมะม่วงแล้วก็ Thai iced tea flan โอเคครับเรามาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปท่านนี้เขาบอกว่า คุณไม่รู้หรอกว่าโชว์ครั้งนี้มันน่าตื่นเต้นแค่ไหนกับการทำอาหารของสองประเทศสุดโปรดของฉัน ความคิดเห็นต่อไป ต้มข่าเป็นซุปที่เด็ดมาก มันไม่สำคัญว่าคุณจะใช้เนื้อสัตว์ชนิดไหนหรือว่าผักชนิดไหนมันจะอร่อยเสมอแล้วก็เป็นเช่นเดียวกันกับสตูแกงเผ็ด ความคิดเห็นต่อไป อาหารไทยและอาหารเม็กซิกันเป็น2เมนูโปรดของฉัน ฉันเลยอยากจะเจาะลึกทุกเมนูพวกนี้ ความคิดเห็นต่อไปครับ นี่มันอัศจรรย์มากในฐานะที่เป็นคนรักอาหารรสเผ็ดโดยเฉพาะอาหารเม็กซิกันและอาหารไทยที่มีการผสมผสานเครื่องเทศรสเปรี้ยวผลไม้และรสหวานเข้าด้วยกัน ฉันต้องการลิ้มลองอาหารเหล่านี้ทุกจานซึ่งฉันอาจจะต้องทำสิ่งเหล่านี้เองที่บ้าน ความคิดเห็นต่อไป ฉันเป็นลูกครึ่งไทยเม็กซิกันฉันยังไม่เคยพบการผสมผสานอะไรแบบนี้แม้แต่ในครอบครัวของฉันเองฉันเลยชอบวิดีโอนี้ที่สุดเลย ความคิดเห็นต่อไปครับ ได้โปรดทำหนังสือคู่มือการทำอาหารที่มีการแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรมเหล่านี้ทั้งหมดด้วยฉันจะต้องลองซุปนั่นให้ได้ ซึ่งซุปที่ท่านนี้ว่าก็คือโพเซเล่ต้มข่า ซึ่งเป็นการทำต้มข่าไก่ผสมกับเนื้อสัตว์ในสไตล์ของเม็กซิกันนะครับ เรามาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไป ตอนนี้ฉันอยากไปภัตตาคารอาหารเม็กซิกันไทยเพื่อลิ้มลองอาหารพวกนั้น ความคิดเห็นต่อไป ฉันอยากได้สูตร Thai iced tea flan ชาไทยนั้นรสชาติดีมาก ความคิดเห็นต่อไป โอ้พระเจ้านี่เป็นครั้งแรกที่ฉันอยากจะกินอาหารพวกนี้ฉันรักอาหารไทยและอาหารเม็กซิกันมากนี่มันทำให้ฉันตะลึงเลย ความคิดเห็นต่อไปครับ ทุกอย่างดูดีมาก ฉันเป็นคนเม็กซิกัน ฉันไม่เคยลองอาหารไทยมาก่อน ความคิดเห็นต่อไป อาหารสุดโปรดของฉันคืออาหารเม็กซิกันและอาหารไทย เพราะฉะนั้นวิดีโอนี้จึงเป็นความฝันของฉันเลย ได้โปรดทำวิดีโอเกี่ยวกับอาหารไทยและอาหารเม็กซิกันด้วยนะ ความคิดเห็นต่อไปครับ ลาบเป็นอาหารไทยที่น่าตื่นตาตื่นใจ ซึ่งสำหรับวิดีโอนี้เขาก็ทำลาบไก่นาโชนะครับ มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไป ลาบมันก็อร่อยนะ ถ้าอยู่บนหน้าของพิซซ่า ฉันเคยทดลองทำมันมาแล้ว เราจะมาปิดท้ายกันที่ความคิดเห็นนี้นะครับ ท่านนี้เขาบอกว่า ในฐานะที่เป็นชาวเม็กซิกัน ฉันชื่นชอบอาหารไทย ฉันต้องการกินพวกนี้ทั้งหมด พวกคุณทำได้ยอดเยี่ยมมาก โอเคครับ ทีนี้เราจะมาต่อเรื่องราวของทางยูทูบเบอร์อินโดนีเซียท่านนี้นะครับ โดยเป็นช่อง YouTube ที่มีชื่อว่า Sepulang Sekolah ซึ่งชาวอินโดนีเซียท่านนี้ได้มีการทำเรื่องราวของการทูตทางด้านอาหารของไทย โดยเขาได้ตั้งคำถามไว้ว่าทำไมร้านอาหารไทยในอเมริกาถึงมีเป็นจำนวนมาก ซึ่งในวิดีโอสามารถสรุปเนื้อหาและใจความคร่าวๆได้ดังนี้นะครับ โดยเขาวิเคราะห์ไว้ว่านี่เป็นแผนการของไทยที่เรียกว่าการทูตทางด้านอาหาร โดยเขาได้บอกว่าอาหารนั้นเป็นการส่งออกทางวัฒนธรรมที่ง่ายและทรงพลัง โดยประเทศไทยประสบความสำเร็จมากในเรื่องนี้ ซึ่งคุณจะสามารถเห็นร้านอาหารไทยมากมายในต่างประเทศ ซึ่งมันก็จะส่งผลต่อภาพลักษณ์ของประเทศไทยในสายตาของชาวต่างชาติด้วย และนอกจากนี้นะครับยูทูบเบอร์ชาวอินโดนีเซียท่านนี้ยังพูดถึงจำนวนร้านอาหารไทยในอเมริกา โดยเขาอ้างอิงถึงสถิติในปี 2561 ซึ่งร้านอาหารไทยมีจำนวน 5,342 ร้าน ซึ่งเมื่อเทียบกับร้านอาหารเม็กซิกันซึ่งมีจำนวน 54,000 ร้าน แต่ว่าจำนวนประชากรไทยในอเมริกามีเพียงประมาณ 300,000 คนเมื่อเทียบกับประชากรเชื้อสายเม็กซิกันในอเมริกาที่มีจำนวน 37 ล้านคน เขายังได้กล่าวต่อไปนะครับว่า คนไทย 56 คนจะมีร้านอาหารไทย 1 ร้าน แต่ว่าคนเม็กซิกัน 685 คนจะมีร้านอาหารเม็กซิกัน 1 ร้าน ซึ่งเขาบอกว่าถ้าเทียบสัดส่วนจำนวนประชากรแล้ว ถือว่าร้านอาหารไทยมีเป็นจำนวนมาก ซึ่งชาวอินโดนีเซียท่านนี้ยังได้วิเคราะห์ต่อไปนะครับว่า สิ่งเหล่านี้แสดงให้เห็นจากจำนวนนักท่องเที่ยวที่มาประเทศไทย ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทย และมันก็เป็นอะไรที่มีประสิทธิภาพมาก เขายังได้กล่าวต่อไปนะครับว่าสำหรับประเทศไทยแล้ว สิ่งเหล่านี้ประสบความสำเร็จมาก ทั้งในเรื่องของอาหารและรวมถึงซีรีส์ต่างๆของประเทศไทยอีกด้วย เขายังได้กล่าวต่อไปโดยอ้างอิงถึงซีรีส์เกาหลีนะครับเขาบอกว่า มันก็เช่นเดียวกับเกาหลี ซีรีส์ภาพยนตร์ มาพร้อมกับอาหารเกาหลีที่เกิดขึ้นมากมายในหลายประเทศเช่นเดียวกัน ซึ่งอย่างกรณีไต้หวันก็มีเรื่องชานม และอินโดนีเซียก็มีบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอินโดมี่ ครับผมนั่นก็เป็นเนื้อหาสรุปแบบคร่าวๆในวิดีโอนะครับ ซึ่งเพื่อนๆสามารถตามเข้าไปดูกันได้ตามลิงก์ที่ผมจะวางไว้ในช่องคำอธิบายอีกเช่นเคย ครับผมและนั่นก็คือเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้นะครับ เพื่อนๆฟังแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง อย่าลืมเขียนไว้ในช่องคอมเมนต์เพื่อพูดคุยและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกับ Up Comment ได้ใหม่ในวิดีโอต่อไป บ๊ายบาย สวัสดีครับ